เอาให้ได้นะวัตถุดิบให้ต้องเป็นก๋วยเตี๋ยวให้ได้นะ
เออ อ่าเออ
ต้องมีเส้นมีผักมีลูกชิ้นมีหมูมีตับนะ
มีหมดอะ
อ่า
สวัสดีมากๆครับผม
อะไรเนี่ยที่มึงดูเนี่ยอะไรเนี่ย
แน่นอน ครีมกันแดดของสปอน
อ่าทำมาใหม่นะครับผม
มิเทิลไวท์ sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวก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 
อ่าแล้วจะไป
คืออะไรบวกบวกบวกคืออะไรมึงทาแล้วมึงบวกกับใครก็ได้อ้าวครีมนักเลงเนี่ย
มาพ่อพ่อพ่อตามชื่อคลิปของผมก๋วยเตี๋ยวลุยสวนกติกาจะแบ่งทีมนะครับเป็นสองทีมทีมละสามคนเราจะมีคำใบ้ให้ว่าเราซ่อนวัตถุดิบเอาไว้ที่ไหน
เกมเป็นยังไง
โอ้ไปขุด
แต่ว่าอยู่ในสวนนี่แหละ
สวนไหนอ่ะ
อ๋อ
สวนเนี่ยสวนป่าเลย
โอ้ยมึงดูแอเรียที่เนี่ย
ใช่ แต่ว่าคำใบ้เราจะบอกให้มันแคบลงกว่าเดิมอย่างเช่นอ่าละติจูดที่สามสิบหกทับห้าสิบสองอะไรอย่างเงี้ย
ยากเกิน ที่เราอยู่ตรงนี้มันเคยเป็นแบบสุสานเก่ามาก่อนนะครับไอ้ภาษาเขาเรียกว่าอะไร
กูโบ
กูโบกูโบ
กูโบอ่า
คือเขาจะเอาขุดหลุมไปแล้วก็เอาศพซ้อนกันซ้อนกันซ้อนกันเร
ใชื่
อยๆถ้าขุดไปเจอคูโบอ่ะ
่ ก็คุยกับเขาก่อน
ถามพี่ครับวัตถุดิบวัตถุดิบไหนครับ
ใช่ครับ แล้วก็เอาไปออกรายการนะนี่ อะไรวะรายการผีรายการอะไรวะมันดัง
ไอ้เรื่องเรื่องจริงผัดจอฟ้ามีตา
โค้ด ปาพิตามาละครคุณธรรม
กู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 
ปาพิตามาละครคุณธรรม
กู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 
กูกูใช่ เออไอ้เหี้ยกูกูกูเออ
กูก็ว่ากูสองคนอายุเยอะนะกูไม่เคยได้ยินนะกูกูอะ
รู้ก็ไปเข้าๆนะขอไปจับทีมก่อนดีกว่ามา
ไม่แมวตีตีมันซ้ำเขาหรือเปล่า
จับพูดนะ
ไอ้ลองให้อะไรจะอยู่คิดดีทำไงดีอ่ะ
เออคิดคิดคิดทำไงดีให้มันไม่ให้มันไม่ซ้ำคนอื่นไม่ไม่
ลืมเลยลืมไป ลืมไปเธอฉาย
อย่าคิดนานอย่าคิดนาน
ไงได้แล้ว
เออสาม
ได้นะ
ได้ว่ะได้
ลูกจริงว่ะ
ได้นะ
ว่ะได้ว่ะ
ไม่ไม่เห็นซ้ำวัดเลย
อ่ะเออไม่ซ้ำกับวัดเลยอ่ะมีใครบ้าง
พูดเงี้ยพูดว่าสามเหรอ
เขาเรียกว่าพาโรดี้
อ่าล้อเลียน
อ่า อ่ะคนแรกครับผมตาบอล
อ่า
อูดและมี
โอ้ย
เพราะฉะนั้น
กูไม่เคยเห็นบิ๊กไปให้บิ๊กโอ้ย
เริ่มเลยดีกว่าจากทีมแรกขอคำใบ้ก่อนคำใบ้จะเป็นแผ่นเดียวแต่ว่าใบ้ทั้งหมดสี่ที่เลยจัดแจงกันเองว่าจะหาด้วยกันหรือจะแยกกันหาครับผมถ้างั้นขอเบิกคำใบ้ครับ
เออ
อ่าดูคำใบ้ก่อน
เฮ้ยนี่ใครนะน้องขึ้นที่ไหนจ๊ะบูนายบูนายเคยออกแล้วนี่หว่าน้องอยากเป็นดารานะใครอยากเป็นตัวน้องใจไปได้เลยนะไปเล่น
ดูนาย เฮ้ย ได้
เอ็ม วี เล่นอะไรได้หมดเลย
เล่นหนังดิ
ต้อง
ทีมเราไปพักก่อน
ว่าคลิปว่าคลิปเนี้ยมึงเอาน้องมานำเสนอไหม
เขาใบ้ที่แล้วเขาใบ้ที่แล้ว
ก่อนก่อนไปผมขอถามอะไรครับเนี่ย
อ่าคำเดียวคำเดียวคำเดียว
กิ้งกือเนี่ยมีร้อยขา
เออ
แล้วมันเดินผ่านขี้นะ
เออ
เหลือกี่ขา
ก็ต้องเหลือร้อยขาเหมือนเดิม
เพชรเหลือเก้าร้อยเก้าสิบแปดขา
ทำไมอ่ะ
อีกสองมืออุดจมูกเดือด
อ๋อกินคือเหม็นขี้
เดี๋ยวก่อนนี่ก่อน
เออวันนั้นมึงจะ
มา โอ๊ย
เฮ้ยอันนี้ของจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้อูโดนเลย
มึงจะ
โอ๊ย
ไม่กูจะแค่บอกว่าวันนั้นน่ะเปิดหลังบ้านมาเป็นป่าใช่ไหมบ้านอ่ะเป็นป่าหิ่งห้อยบินใครรู้จักหิ่งห้อยไหม
ใช่ เออรู้จักรู้จักรู้จัก
เป็นแสงวาบแสงวาบมา
เออเออ
เออ
กูเอามือตะครุบเว้ย
เฮ้ย
ไอ้เปิดมาไอ้
หิ่งห้อย
ยุงถือไฟฉาย
ไอ้ยุงเสือกล้ำอีกไอ้เป็นรปภอยู่บ้านอาร์มยุงตัวเนี้ย
เอาไปเลยกัน
ทีมที่หนึ่งคำใบ้มาแล้วครับผม
อ่ะคำใบ้คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแบตโกโปรหมดแล้วเมื่อกี้ถ่าย
เอาวะปังคำใบ้แรกครับผม
อ่ะ
ลูกชิ้นห้องน้ำ
แล้วมึงเอาลูกชิ้นไว้ในห้องน้ำอะไร
คำใบ้ที่สองเส้นสาลาป่าคำใบ้ที่สามผักต้นมะนาวคำใบ้ที่สี่ครับ
ต้องจำเองนะ
เนื้อหมูต้นมะม่วง
โอเคเดี๋ยวคำใบ้เดี๋ยวขึ้นไว้ให้
มึงสองอันเลยโอเคกูกูเลย
เออ พร้อมนะจำของตัวเองได้ทวนอีกทีหนึ่ง
record GoPro แล้วของผมเส้นสาราป่า
อ่าเส้นสาลาป่าอู๊ดไปไหน
ลูกชิ้นห้องน้ำ
โมไปลูกชิ้นห้องน้ำ
ลูกชิ้นห้องน้ำตะบอล
ต้นมะนาวกับต้นมะม่วง ถ้าพร้อมแล้วรอรอรอเขารอเขา
ถ้าพร้อมแล้ว
รอสับนะ
สวยสิทีเช้าเช้าเช้า
ไปไปวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
ไปไปเลยครับจับเวลาครับ
แล้วไปแล้วเฮ้ยมึงมึงเดี๋ยวกูตามไปช่วยหาด้วยไอ้อู๊ดอู๊ดกูแจรถอู๊ดกูแจรถ
ไปไปเข้าไปข้างในเข้าไปข้างใน
เดี๋ยวกูส่งมึงต้นทางต้องห้องน้ำก่อน
ห้องน้ำไปห้องน้ำตะบอลไปนู่นไปหานู่น เออเขาขี่มอเตอร์ไซค์กันไปเลยอะ
แต่จริงๆแล้วกูบอกให้นะ
อืม
กูนี่ไม่เคยหลงทางเลยเพราะว่า แล้วก็
มึงมีอะไรพูดจริงไหมเนี่ย ไอ้นี่โลกครัว dead air พวก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตอนไปปุ๊บมึงเก็บกุญแจรถให้หมดทุกอันเลยด้วยไอ้วุฒิมีห้องน้ำตรงนี้
โอเค
โอเคโอเคเดี๋ยวไปดูเส้นก่อน
โอเค โอเค ปึ๊บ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 มีใครอยู่ห้องน้ำไหมครับ ล็อก ห้องน้ำ
ต้นมะนาวกับต้นมะม่วงนะครับต้นมะนาวต้นมะนาวของป๋าอยู่แถวนี้นะครับไม่น่าไม่น่ายากครับ ศาลานี่ครับจะมีบ่อมีอะไรอยู่แถวนี้นะครับเขาบอกว่าเส้นอยู่ศาลาป๋าเฮ้ย เฮ้ยแต่มาถึงเจอเลยพักพัก เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้อย่างหนึ่งแล้วได้อย่างหนึ่งแล้ว
ห้องน้ำ ไหนวะ
เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้มีห้องน้ำเผื่ออู้หาไม่เจอ ตรงนี้มีห้องน้ำตรงนี้มีห้องน้ำลูกชิ้นห้องเฮ้ยไอ้เหี้ยเจอว่ะลูกชิ้นห้องน้ำ เฮ้ยโอ้โหเจอสองอย่างแล้ว
อ้าวไอโอเค โอ้เจอแล้วเจอแล้วอีกห้องน้ำหนึ่งจริงด้วย
เจอแล้วเฮ้ยมาช่วยมาบ้านหาแล้วอุ้ย กูหาทุกต้นมะนาวแล้วกูยังไม่เจอเลยอันนั้นอะทั้งไร่เลยไม่มีโทรถามดีกว่าว่าอะไรยังไงครับเอาชัวร์
เพราะว่าขี้ช้างก็
เฮ้ยมีมีมีคนมากันเนี่ย
ๆขอชวนอีกทีครับว่ามันมีอะไรบ้างครับ
อ๋อไม่ได้ไม่ได้แล้วครับไม่ได้แล้วครับเราเราพูดพูดพูดคำเดียวครับพูดครั้งเดียวครับ
อ้าว ไม่ได้แล้วครับผม พูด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 ได้แค่ครั้งเดียวครับใช่ครับ
เราไม่ไม่จำมันเองครับไม่จำมันเอง
พูดได้ครั้งเดียวครับผม
ไม่ไม่เหมือนมันเขียนผิดด้วยบอกเส้นอยู่ศาลาที่ศาลาไม่มีเส้นมีแต่ผัก
ก็หยอกเย้าไงหยอกเย้ากันไง
อ๋อหยอกเย้าอีกเด็ดแม่โอเค
คนไม่จำเกมไงมัวแต่เล่นมุกมัวแต่มุ่งกันเล่นเล่นมุกไม่ได้คิดอะไรเลยแล้วไปฟิตเนสปั๊บ ไอ้แม่นี่พูดมากว่ะกูด่าด่าบอล
อ้าวเออมึงถามก่อนเหรอว่ามึงไอ้เหี้ย
ใครอย่าไปด่าทีมเดียวกันนี่ควายเห็นใส่เสื้อขาวใส่จังไอ้ใส่ใส่เท่ใส่จังใส่ตามอีก
แต่ผมด่าใคร อ๋อเอาแล้วไปก็ด่ากูกูใส่สีเทา
อันนี้ผักโรยกับลูกชิ้น
โรยกับลูกชิ้น
ตอนนี้ขาดเส้นกับหมู
ไปไหนวะ
เฮ้ยอะไรอะไร
เฮ้ยเฮ้ยกูเจอกูเจอผักกูเจอผักกูเจอผัก
เฮ้ยผักของพวกมันผักของพวกมัน ใส่ใต้เบาะใส่ใต้เบาะไว้เฮ้ยไม่ได้ไม่เอาไม่เอาไม่ใต้เบาะพวกมันก็ต้องหาผักในต้นมะนาวเหมือนกันเพราะฉะนั้นเอาไปซ่อนต้นมะนาวอื่นเอาไปซ่อนต้นมะนาวอื่นเอาไว้ใต้ไม้ใต้ไม้ อยู่ไหน เฮ้ยเราเหลือเส้นกับหมู เฮ้ยเฮ้ย เส้นเส้น เฮ้ย เฮียเจอผักกับลูกชิ้นของใครไม่รู้ย้ายดิย้าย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 เสียเวลานิดหน่อยไม่เป็นไรเว้ยเดี๋ยวพวกมันเสียเวลาเยอะกว่าเรา โอ้โหเอ้ยเนียนจัดเลย แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเฮ้ย
ถ้าเดินมาใกล้อะเห็นเลย
เออ
เราต้องเอา
นี่กระติกน้ำบังกระติกน้ำบัง โอ้ยโคตรเนียน นั่นแหละ
ให้ให้เห็นว่าแบมแบมหน่อย
เออ เอาละถึงกูจะหานานแล้วพวกมึงนานกว่ากูอ่ะ
มีมุกจีบหญิงไหมไอ้น้องขอหน่อยตอนนี้พี่โสดไงพี่จะได้แบบไปจีบหญิง
เออ
ก็ต้องแบบว่าแต่งกลอนให้เขา
อ่า
เฮ้ยแสดงว่ามีกรเด็ดอยู่เด็
เอาหนึ่งก่อนแล้วหนึ่งก่อน
ถามน้องมีมีตังค์ใช้ยัง
เออกูหญิงบอกยังค่ะ
อยากมากับพี่
อ่า
ยื่นยื่นให้เขาไปเลย
โอเคยื่นให้เขาไปเลย
แล้วถามว่าอีกมีลูกหรือยัง
โอ้ยยังไม่มีเลยค่ะ
เอามากับพี่เอามากับพี่
เอาไม่ได้เอาไม่ได้
อุ่นเกาะอ่ะมุกเนี้ย
มันไม่มีแล้วจริง
เนี่ยต้องทันสมัยทันสมัยหน่อยต้องอารมณ์แบบว่าเฮ้ยนี่ผมนะมาหาคุณเนี่ยผมไม่เคยเปิด Google Map เลยทำไมอ่ะเพราะผมไม่ได้หลงทางผมหลงเธอ
มีนะ
ไป
ถึงปุ๊บขอดูบัตรประชาชนก่อนเลย
เออ
เขาถามว่าทำไมแล้วก็ตอบไปว่าจะดูครับผมว่าน้องเป็นนางสาวหรือนางฟ้า
พอๆกับขอเหรียญบาทโทรหาแม่ว่าเจอเนื้อคู่อ่ะ
โอ้ยตอนกันโหดจังวะเฮ้ยอะไรอะไรอะไร เฮ้ย ของพวกมันเส้นไก่ จะของพวกเราเองไม่เจอเจอแต่ของคนอื่น เอาวะให้แม่งทะเลาะกันตายเลย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเค
โอเคไปเรา เฮ้ยไป ไปถึงเก็บเก็บกุญแจมอเตอร์ไซค์ด้วยนะเออเออเดี๋ยวเก็บกุญแจมอเตอร์ไซค์เออเก็บทุกคันเลย มาแล้วครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับของ
มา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 เริ่มทำได้เลย
นี่ครับสี่อย่างคุณเตรียมหมูเลยครับอุ๊ด
ต้องกินได้และอร่อยด้วยนะไม่ใช่ว่า
สบายแล้วทีมผมอ่ะผักด้วยไหมผักด้วยไหม
ครับเออเออเข้าท่าเข้าท่า
แต่ว่า
ไม่มีใครรู้ว่าก๋วยเตี๋ยวนี่สัญชาติจากไหน
จีนครับ
จีนครับจีนจีน
เหรอ
อะไรเส้นเส้นเส้นจีนหมดขนาดกูสอบไม่ติดอ่ะมีคนฝากให้กูยังจีน
เฮ้ยอะไรอะไรเส้นจีนหมดเลยเหรอ
เออ
เอ้าหมวยกูมาจากจีน
เนี่ยแล้วเลยพูดอย่างเงี้ยวิววิววิวตกเพราะไง วิวตกเพราะอย่างเงี้ยยูทูบไม่ใช่แม่งล็อก
นี่พิเศษแล้วพิเศษแล้วเออ
น่ากิน
ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกทำไมน้ำข้นเขาถึงเรียกว่าน้ำตก
เฮ้ยเฮ้ยสีสีมันอะไรอย่างงี้ไงสีมันด้วยสีมันก็คือน้ำตก
เฮ้ยเอาเลือดตกลงไปในนั้นหรือเปล่านะ
ถ้าเรือที่ร้านไม่มีเอาเรือโต๊ะข้างๆเนี่ยเฮ้ยนักเลงไปอีกแล้วคนนี้
จบที่มันคนเดียวเลยนะ ไม่จบที่คนอื่นเลย
วิวเราตกเรื่อยๆเลยนะเว้ย เป็นสามแสนสองแสน
เสร็จแล้ว หยุดเวลา
เดี๋ยวเดี๋ยวอีพีหน้าเป็นนี่ก๋วยเตี๋ยวลุยเซ็นทรัล
ไปซื้อที่เซ็นทรัล กูจะไปมึงจะเพื่อนเดินเลย กูจะหนีมันนะไปเลย
เขาจะหลบให้เล่นไอ้นี่ก็เอาอยู่กับกูก่อนอยู่กูก่อน
กูล็อกสองตัวหลักมาแล้วเนี่ย
กรรมการ
โอเค
เสร็จแล้ว
คู่แรกเสร็จไปแล้วหน้าตาน่ากินมากครับผมเราจะไปดูคู่ต่อไปคู่ที่สองว่าทำเวลาได้เท่าไหร่คู่นี้เวลาเราเฉลี่ยตอนท้ายเดียวนะครับ
ผม
โอเค ไปดูคู่ที่สองกัน มาคู่ที่สองครับเป็นของอาร์มดิวบิ๊ก
เดี๋ยวกูจะไปให้ไวเลยวันนี้กูจะทำเวลาให้ดี
ชื่อก็บอกอยู่ว่าเราเป็นทีม เราก็ต้องไปด้วยกันทำทีละภารกิจ
มึงที่ฟังมาด้วย ไม่เชื่อมันเลยมาขออนุญาตใบ้คำแรกเลยแล้วกันนะลูกชิ้นขอบสระวงเล็บตกสาราเล็กเส้นระเบียงสระวงเล็บชมบัว
ว้ากูเองกูเองนี่กูเอง
ผักสาราเล็กเนื้อหมูต้นกล้วยวงเล็บห้องน้ำเอาให้ได้นะวัตถุดิบให้ต้องเป็นก๋วยเตี๋ยวให้ได้นะต้องมีเส้นมีผักมีลูกชิ้นมีหมูมีตับนะ
มีหมดอะ
เล่น เล่นจังหวะ
ตกใจเลยกูเมื่อกี้ ถ้าพร้อมแล้วไปเลยครับผมจับเวลา
แยกกันไปนะ
ไม่ไปเลยเราเราคือทีมอาร์มเราคือทีม
ตรงไหนนะเดี๋ยว
สองมึงอะไรนะบัว
ศาลา
เออศาลาของกูอะสระน้ำข้างศาลาเล็ก
เราแข่งเวลาเราไปเร็วๆด้วย
โอ้โห เฮ้ยอย่าไปตามเกมดิบิ๊ก
เออมันรู้ว่ามันไม่เอามอเตอร์ไซค์ไป
ฮะ
ทำไมอ่ะ
กูยึดกุญแจมอเตอร์ไซค์
อยู่นี่หมดแล้วโอ้โหเอาหมดแล้วแต่พวกนั้นน่าจำไม่ได้หรอกว่าที่พูดไปอะอยู่ที่ไหนบ้าง
ใช่
ลืมหมดแล้วป่ะเนี่ย
เมื่อกี้กูโทรมาเลยไอ้ป้องป้องขออีกทีไอ้ไอ้เสียงไอ้อ่าวมันขึ้นมาเว้ยครั้งเดียวเว้ยครั้งเดียวเว้ย
ทีมเมื่อกี้นี่มีเรื่องเล่ามากมายทีมนี้มีเรื่องเล่าบ้างไหม
มีเรื่องเล่าเลยระหว่างไปหาของเมื่อกี้
จัดไป
กูเจอของพวกมันหมดเลยแล้วก็แล้วก็แล้วก็สลับที่ให้หมดแล้ว
ดี
ชาติหน้าก็ไม่ได้กลับมา แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ไม่ต้องบอกพวกมันไม่ต้องบอกพวกมันไม่ต้องบอกพวกมัน
ไม่มันเป็นเกมมันต้องบอกมันจะไม่บอกไม่ได้
ไม่ต้องบอกว่าซ่อนไม่ต้องบอกว่าซ่อน
มันไม่แฟร์มันคือเกมนะแล้วพี่กรรมการคนดูเขาจะคิดยังไง
เออนะ
ไอ้เพื่อนมันจะว่าเราหรือเปล่าวะ
เออไปไปไปไม่บอกแน่นอนบอก
กูจะเงียบกิ๊บเลย
ตอนนี้นะครับผมทีมผมมาแยกงานกันอย่างชัดเจนนะครับแต่ผมจะไปลุยกันที่สระบัวก่อนนะครับ
เราจะไปหาศาลาเล็กซึ่งอยู่ข้างๆตรงนี้
เฮ้ยเจอว่ะเจอว่ะ มาแล้ว แล้วเส้นว่ะพี่
บิ๊กเจอเหรอ
โหแอบอยู่ริมเลยอ่ะไม่เจอเลยเลยเหรอ
ไม่มีจริง
ยากจริงยากจริง ยากมากๆเลยผมโจทย์นี้นะฮะโอเคผมจะไปดูสระบัวก่อนแล้วกันนะครับผม
สระบัวได้แล้วไอ้บิ๊กไอ้บิ๊กถือมาแล้วเป็นเส้นได้เส้น
ของกูก็ได้สระบัว
ผมไม่ได้จำเลยเลยผมจำของพี่สองคนอ่ะ
ของจริงไม่จำจำของกูแล้วให้กูทำอะไรทีเนี้ย
กูว่าไงเลย
โทรหาโทรหาเลยโทรหามันนี่อ้อนวอนหน่อยว่าพี่ผมลืม
ขอทวนโจทย์อีก
ได้บิ๊กเดี๋ยวต้องเราได้บิ๊ก
ไม่ยากนะเราซ่อนแบบง่ายๆ
โทรหาหนูอ่ะ
อะไรนะอยากอะไรนะ
อยากอยากอยากให้ทวนทวนโจทย์ครับ
ทวนอะไรได้ครั้งเดียวเว้ยได้ครั้งเดียวเว้ยอะไรได้ครั้งเดียวเว้ย
ไม่เอา
ได้ครั้งเดียว
ไม่เอา
ก็คือบิ๊กอะจำของผมครับไม่จำของตัวเองครับพี่
อะไรเรื่องเรื่องเกี่ยวดิเรื่องคุณครับเรื่องคุณครับทีมมึงต้องสามัคคีไงโทรหาเอลแซงด้วยนะแขนสูงแอบกะแอบคุยดิ
อันนี้อันนี้ใช่ใช่พี่มีนปะครับ
ใช่ครับใช่ครับผมมีนนะครับมีนโอฮาน่า
เออผมอยากให้ชวนโจทย์นิดนึงครับผมจำจำอะไรกันไม่ได้เลยครับ
โจทย์โจทย์คือก๋วยเตี๋ยวครับโจทย์โจทย์คือก๋วยเตี๋ยวครับ
ไอ้ไอ้ไอ้
ไอ้ปัญหาไอ้เหยินเว้ยวางแม่ง
ไม่บ่อยปัญหาไอ้เหยินคนได้
โคตรเจ๋ง
และเสียงเสียงไอ้ดิ้วเสียงดิ้วเลยกูจำได้
ไม่มีอ่ะ
อุ้ยโทรกลับมาแล้ว โอ้ยวางเลยวางเลย
โอ้ยดีโอ้ยดี
ว่าแล้วมันลืม
เดี๋ยวไปกดปลดบล็อกกันนะพี่บล็อกไปก่อนปิดกั้นสายการโทร
เออแต่ใจ
สดแม่งตัดไหลทิ้งรอก่อนนี่
เดี๋ยวกูกลับไปด่าเช็ดแม่ง
เฮ้ยเขามีน้ำผีด้วยว่ะ
ทำก๋วยเตี๋ยวไม่ได้กูว่าโชว์ละครโจหลุยแล้วไอ้เหี้ยมันเลย
เนี่ยแหละอุ้ย
เจอเหรอ
นี่มันอยู่ใต้นี่
โอ้โห
หายากจริงยากจริง
เปิดให้มึงยกไอ้บิ๊ก
เย้
เอามะนาวมะนาว
เอาไปเอาไปมะนาวเอาต้องใช้
มาขอขอปลาสักสองลูกพอจานเราทำจานเดียวเอาหัวปีไหมล่ะ
เอาปีดีกว่า
ขอขอขอปลา
ปลาครับเดี๋ยวขอหัวปีไปทำกับข้าวหัวนึงนะครับ
จริงๆเราขาดหมูใช่ไหมเราหาไม่เจออะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ไอ้บิ๊กมันไม่จำอ่ะ
เจอกี่อย่างแล้ว
ขาดหมู หมูกับผัก
โคตรถอดใจเลย
นี่ไง
โอ้โห
จริงๆเนี่ยตอนนี้พวกมึงขาดผักยังกูยืนอยู่เนี่ยกูมองเห็นผักเลยกูยืนตรงนั้นอ่ะกูมองเห็นเลยมองรอบๆมองต่ำๆก็ได้กวาดสายตาไปซ้ายขวาไอ้เหี้ยเอ้ยมัน
ใช่ปะ
เห็นน่ะ
กลัวใช่
อะไรล่ะ
นี่
โอ้โห
กูเย็ดแม่
นี่ไอ้แล้วเรามาหาไม่เจอดีที่ปวกแดกแล้วเนี่ยอ่ะอย่างนี้ทำเวลาให้ดีที่สุดแล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่เป็นกำลังใจช่วยคลิปเราก็ขอบคุณมากๆนะครับผมไปกดไลค์นะครับผมแล้วกดแชร์คลิปนี้ด้วย
จะทำหรือจะฝากช่องเลย ไม่เอาอะไรแล้วมั้ง
แล้วทีมเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอ่ะ
ติดมือมาเผื่อหาอะไรไม่ได้ หนาวมี
โอ้โหเด็กของสวนเขามาหมดไอ้เหี้ย
มาเร็ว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 
เฮ้ยเวลาเดินอยู่นะทำเลยเฮ้ยมันเยอะไป
ไปเยอะไป
เอาวางวางวางกัน
เอาหนึ่งยุ่มมือพอละผมมาถุงเลยเหรอพี่
เอาก็เดี๋ยวเลิกกองกันกินกินกันเลยเนี่ย
เฮ้ยเบรกเบรกโอ้
โหบิ๊กบิ๊ก
ร้านนี้พิเศษที่หมายเลย
ไม่เอาเป็นสามทีมเขาบอกอยู่คนเดียว
ทีมมึงเนี่ยมึงบอกมาดิว่าใครทำให้หนักใจสุด
ไอ้บิ๊กนู่นบิ๊กนู่นมันไม่จำของตัวเองใช่มันบอกว่ามันช่วยกูจำไม่เลยไม่รู้โจทย์เดินมั่วอะไรอย่างงี้
เป็นห่วงเพื่อน
กลัวเพื่อนจำไม่ได้แต่ว่า
ผมไม่ได้จำอะไรเลย
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกใส่มะนาวด้วยเหรอ
ไม่รู้ว่า
หมูบะช่อไง
ไหนกูยังไม่เห็นหมูกระชอนชิ้นเลย
รอรอดิรอหมูก่อน
หมูกระชอนเป็นหมูสับละเอียดแบบปรุงรส
ไม่เอาถ้วยไปใกล้วะ
ไอ้ไอ้ไอ้คนจริงจังอะ
ตาแป๋ว
จริงจังไม่ได้เดี๋ยวนะ
แล้ว
ดูเวลาครับผม จะเฉลยเวลาชิมกันหรือว่าจะพูดผิดเลย
ต้องเฉลยเพราะมันมีบทลงโทษ
อ้าว ไปดูเวลาของทั้งสองทีมกันครับผม ขอดูเวลาก่อนทีมแรกนะทำเวลาไปใน สิบเจ็ดจุดสิบ นาทีครับผม ถือว่าดีเลยทีมที่สองครับผมทำไป ยี่สิบหกจุดศูนย์เก้า นาที ถ้าตีคร่าวๆก็ครึ่งชั่วโมงอ่ะอ่ะชิมขอชิมก่อนขอชิมก่อนดีกว่า
เลี่ยนเลย
เผ็ดหน่อย
ฉุนเลยเผ็ดจนฉุนเลย
ฉุนเพราะว่าพริกเหรอ
ไม่ได้ไม่ฉุนเพราะไอ้บิ๊กไปจับไปเลย
มาชิมของทีมสอง เฮ้ยอร่อยใช้ได้จริง
จริงเหรอพออร่อยใช้ได้แล้วคะแนนน่ะเวลามันจะมันจะหดทันที
หมดไปทั้งหมดสองนาทีเพราะเท่ากับว่าทีมมึงได้ ยี่สิบสี่จุดศูนย์เก้า แพ้อยู่ดี
เส้นนุ่มมาก
ไอ้เหี้ยเส้นแม่งนุ่มกูลดให้อีกนาทีนึงเลย
ครับ
เหลือ ยี่สิบสามจุดศูนย์เก้า แพ้อยู่ดี
ให้หมูให้หมูเยอะนะพี่ป้อง
กูเยอะโอเคอีกหนึ่งนาทีเหลือ ยี่สิบสองจุดศูนย์เก้า แพ้
หาข้อดีในจานด้วยกันแล้ว
โอเคทีมมันพอมาครับผมเราจะมาดูบทลงโทษกันบทลงโทษคือทีมที่แพ้จะโดน
เคว้งด้วยลูกชิ้นครับ
เฮ้ยโคตรโหดอ่ะ
เมื่อก่อนเพนบอลเนี่ยเพนเป้โอ้โหหน้าปัจจุบันเครื่องลูกชิ้นเว้ย
เครื่องกี่ลูกครับเครื่องกี่ลูกครับ
เอาเหล็กไฟจี้ไม่มันเอาแล้ว เอาแล้วมา
มาครับคนแรก
มาลุยสองบูลุยสองบู
อุ้ยโดนที่โครง
ที่โครงนะปุ๊บ
อุ้ยอุ้ยเฮ้ยอูดไปเนี่ย
ไปแล้วเฮ้ยเต้นแล้วว่ะเต้นว่ะเต้นว่ะเฮ้ยที่บอกว่ะ
ไปดิ้วมา อุ้ยอุ้ยอุ้ยท้ายทอยสลบ อุ้ยอุ้ย
โอ้ไปกลับไปเล่นไปเทิร์นมา
จะทะลุไปเนี่ย ไอพี่ไหวเปล่า
จะทะลุไหม
ไหวบอกได้นะเว้ย อุ้ย
ไหน
ยังไง
อุ้ย
วืดป่ะ
โอ้ย
เมื่อก่อนเป็นเจ็บโชว์โชว์กล้อง
อ้วกอะไรคือต้องโชว์คนปกติจะอ้วกอย่างนี้ใช่ไหมนี่อ้วกอือ โชว์เอามือลอง
ลีลาดิ
เฮ้ยเฮ้ย ถ้างั้นก็ฝากเป็นคลิปนะครับผมตัวฮาของเรา
ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ ก็อย่าลืมเสื้อสวยมีอยู่ใน ohana Shop ohana TikTok Shopee ก็เข้าไปตามได้ แล้วก็จักรวาลโอฮาน่าอีกมากมายเลยครับผมก็เข้าไปได้มีหลายช่องหลากหลายมากมายจุกกระดูเลยครับ
จูดูใคร
ฮ
ฮะจูดู
มันเป็นคำพ้องเสียงให้พูดไป
อ๋อเป็นตัวจบอะไรงั้น
อย่าถามเยอะสิ
ไอ้พวกชุดดำพวกเถื่อนไอ้พวกดิกไอ้พวกขี้เมาพวกโหดไอ้พวกจิตไอ้พวกสัตว์ลายขี้ยาไอ้พวกลิไอ้พวกโอฮาน่าพวกบ้าก็ท่าดิไอ้พวกชุดดำพวกเถื่อนไอ้พวกดิกไอ้พวกขี้เมาพวกโหดไอ้พวกจิตไอ้พวกสัตว์ลายขี้ยาไอ้พวกลิไอ้พวกโอฮาน่าพวกบ้าก็ท่าดิ